เรามาต่อกันเลยครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะเริ่มต้นชีวิตการทำงานนะครับทำใหม่ๆวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ เมื่อเราจบใหม่ๆนะครับเราจะมีเรื่องที่ต้องกังวลอยู่4เรื่องนะครับก็ตามภาพฉายวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะอนาคตเรานะครับ พี่ก็เลยยกหลักธรรมทิศ6นะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนเราเอาไว้ ขอบคุณภาพสวยๆจากเพจฝากบอกครูสังคมด้วยนะครับ ที่ตั้ง6ก็เบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังก็เป็นตามนี้นะครับตามภาพฉาย เราจะมาคุยกันในทิศที่สำคัญนะครับก็ทิศแรกก็คือทิศเบื้องหน้าครับทิศของบิดามารดา นะครับ บิดามารดา ในมงคล ที่จำไม่ได้ว่ามงคลเท่าไหร่38หรืออะไรเนี่ยถ้าพูดผิดขออภัยนะครับในมงคลข้อที่25นะครับ ให้เรามีความกตัญญู เราสังคมไทยนะครับถูกปลูกฝังแล้วก็ยึดถือมั่นในเรื่องความกตัญญูมากไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็ดูเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เมื่อน้องๆเรียนจบเนี่ยครับเป็นสิบตรีนะครับหรือเริ่มต้นทำงานเนี่ย เงินเดือนก็ไม่น่าจะเกิน 15,000 นะครับ เรามีความกตัญญูดูแลพ่อแม่ภายใต้เงินเดือนที่เรามีก็คือ 15,000 แต่ถ้าเกิดทางบ้านเราเนี่ยครับก็เราต้องดูแลทั้งหมดทุกอย่าง ภายใต้เงินเดือน 15,000 เนี่ยมันก็จะแย่นะครับเรา อนาคต10ปี20ปีเนี่ย เงินเดือน 15,000 ดูแลทั้งหมดเนี่ย มันจะตั้งหลักชีวิต ได้ยากมากนะครับเพราะนั้น สำหรับน้องๆนะครับที่ทางบ้านไม่ร่ำรวยอะไรนะครับ คืออาชีพรับราชการเนี่ยครับมันจะเหมาะถ้าคนที่คิดว่าจะรับราชการจนถึงเกษียณแล้วไม่คิดจะไปทำอย่างอื่นอย่างมีความสุขเนี่ย จะเหมาะกับคนที่ฐานะ ปานกลางค่อนไปทาง มีฐานะรวยนะครับเพราะว่าเงินเดือนของข้าราชการอย่างที่ทราบกันก็ไม่ได้มากมายอะไร เพราะนั้นถ้าน้องทางบ้านน้องมีฐานะดีอยู่แล้วก็จะไม่ต้องส่งเสียทางบ้านเยอะ อันเนี้ยก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดน้องๆที่ทางบ้านเป็นครอบครัวปานกลางจนถึงมาทาง ข้างล่างเนี่ยถ้าต้องส่งเสียครอบครัวเป็นจำนวนเงินเยอะๆมากมายเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นปัญหาครับ ถ้าเราไม่บริหารจัดการเงินดีๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยให้ตั้งสติครับหยุดคิดนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองดีๆนะครับในอนาคต เราก็จะกลายเป็นอย่าง พ่อแม่ที่เราเป็นยังไงครับ ก็จริงๆแล้ววัฏจักรเนี่ยมันเริ่มจาก คนคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้พยายามดูแลตัวเองไม่ได้พยายามกับชีวิตมากพอไม่ได้พยายามในการสร้างฐานะให้มีฐานะที่ดีขึ้นใช้ชีวิตไปวันๆปล่อยให้มัน ปล่อยไหลไปนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ในคลิปก่อนๆไม่ร่ำรวยครับ แล้วก็ เจอคู่ชีวิตก็แต่งงานกันไปก็ฐานะใกล้เคียงกัน ก็ไม่ร่ำรวยเหมือนกันพอมีลูกก็เลี้ยงลูกตามมีตามเกิด ส่งลูกเรียนโรงเรียน ตามฐานะ นะครับแล้วก็ ลูกก็เรียนจบมาในสาขาที่ไม่ได้ สูงอะไรหมายถึงว่าสาขาทั่วๆไปที่เงินเดือนไม่ได้สูงอะไรนะครับก็ทำงานเงินเดือนก็ไม่เยอะอะไร แล้วก็ต้องทำงานหนักเหมือนพ่อแม่กว่าจะได้เงินมาทุกบาททุกสตางค์ แล้วเงินนั้น นอกจากจะ ใช้กินใช้อยู่ของตัวเองแล้วก็ต้องมาส่งทางบ้านอีกเหมือนที่เรากำลังจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็ถูกกดทับตั้งแต่ตอนเงินเดือนเริ่มใหม่ๆนะครับในฐานะ ในสำหรับครอบครัวที่ฐานะไม่ร่ำรวยอะไรก็ต้องส่งเสียทางบ้านไป สุดท้ายนะครับเราก็จะสร้างหนี้ เมื่อการบริหารการเงินเราแย่ ชักหน้าไม่ถึงหลังเราก็จะสร้างหนี้ แล้วถ้าเรามีความรู้ทางด้านการเงินไม่ดีหนี้ก็จะทับถมกันทับถมกันส่งให้ลูกรุ่นต่อไปเหมือนที่พ่อแม่ส่งให้เราแล้วเราก็จะส่งให้ลูกรุ่นต่อไป นี่เป็นการ เนี่ยครับภาพเนี่ย ต้นทุนทางการเงินที่ไม่ดีชีวิตเราก็ยากลำบากมันจึงเป็นการยากที่เราจะประสบความสำเร็จ มันไม่ได้ง่ายเหมือนคนที่เขามี ต้นทุนชีวิตอยู่แล้วนะครับ สังคมไทยเรานะครับก็ส่งต่อความยากจนความขาดแคลนส่งต่อกันมาเป็น ทางพันธุกรรมส่งต่อกันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไป นี่คือปัญหาสังคมนี่คือความจริงของชีวิตของสังคมไทย ที่หลายคนรู้แต่หลายคนก็เลือกที่จะไม่พูดถึงมันนะครับ จริงๆแล้วสิ่งนี้คือปัญหาใหญ่ของระดับประเทศนะครับ อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาเรายังอยู่ในวัฏจักรนี้ส่งต่อความยากจนถูกกดทับปัจจุบันเราไม่มีแต้มต่อ และเราก็ไม่พยายามอีกอนาคตก็ไม่ต้องทายครับเราจะจนแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งสตินะครับ การกตัญญูเป็นสิ่งดี แต่อย่าติดกับดักความกตัญญู พ่อแม่ ก็ไม่ทำงานแล้วก็ให้ส่งเสียทั้งหมด นอกจากค่ากินแล้วก็ไปกินเหล้าสร้างหนี้ก่อหนี้ยืมสินมาแล้วก็ซื้อหวยไปอะไรเงี้ยครับ เราต้องจ่ายทั้งหมด กตัญญูจนขาดสภาพคล่อง อย่าติดกับดักนะครับให้เราตั้งสติหยุดคิด ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอนาคตเราก็จะเป็นแบบพ่อแม่เรา เรามาคุยกันตรงๆว่า มันต้องยังไง เงินเดือน 15,000 เนี่ยสถานะการเงินเราเนี่ยเราจะแก้ไขได้ยังไงกับรายจ่ายที่มีทั้งหมด คุยกับพ่อแม่ว่าอะไรลดได้อะไรช่วยกันได้ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ลดได้ งานไหนที่พ่อแม่พอจะทำเพื่อสร้างรายได้มาช่วยกันก็ช่วยกันทำนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ดีกว่าแบบไม่คุยกันเลยนะครับฝั่งหนึ่งก็ขอโดยไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเหนื่อยไหมเงินเดือนพอไหมใช้ชีวิตแบบยังไง ถึงเวลาเงินหมดก็ขอไปลูกก็ส่งเงินมา ฝั่งหนึ่งขอโดยไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นยังไง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็สู้ตายนะครับเอาความกตัญญูเป็นที่ตั้งทำทุกอย่าง แม่ขอมาก็ต้องให้ ทำทุกอย่างจนเกินขอบเขต จนตัวเองพัง สุดท้ายบั้นปลายชีวิตมันพังกันหมดนะครับ นอกจากชีวิตเราพังแล้วชีวิตพ่อแม่ก็พังยาวไปเลยนะครับ ไม่มีวันที่จะได้ลืมตาอ้าปากหลุดออกจากวงจรนี้ได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราตอบแทนคุณพ่อแม่ได้โดยไม่ต้องติดกับดักความกตัญญูนะครับ ขอบคุณภาพสวยๆนะครับจากเพจมนุษย์ต่างวัยกรุงเทพก็เข้าไปติดตามดูเนื้อหานี้ได้นะครับ คุยกันนะครับระหว่างแผนว่า อดทนพูดคุยกัน แล้วหาความรู้ทางด้านการเงินที่มีจะมาแก้ไขปัญหานี้ นะครับ เราอาจจะถูกมองว่า อกตัญญูไม่กตัญญูเราต้องอดทนนะครับเพราะจริงๆแล้วความกตัญญูไม่ได้วัดกันที่การให้เงินพ่อแม่มากหรือน้อยนะครับ เราต้องมาคุยกัน ตั้งหลักนะครับหาความรู้ทางด้านการเงิน แล้วบอกกับตัวเองว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หาความรู้ทางด้านการเงินแล้วก็ทำไปในแนวทางที่มันถูกต้อง โฟกัสตั้งใจทำระหว่างทำและนี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่ดีขึ้น เราจะทำชีวิตของเราให้ดีขึ้นค่อยๆทำไปการแก้ปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยครับมันเป็นเรื่องระยะยาวมันไม่สามารถแก้ได้ภายในปี2ปี3ปี4ปีบางปัญหาเป็น 10-20 ปี จะเหมือนการปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องมีการเตรียมดินก่อน ดินเริ่มแรกจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับถ้าเราทำอยู่คนที่ไม่เข้าใจเขาจะว่าเราบ้าเวลาผ่านไป5วัน10วันเดือน2เดือน ก็ไม่เห็นอะไรงอกเงยมาเขาว่าเราบ้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อมันผลิดออกผลงอกงามแล้วทุกคนก็จะมาชื่นชม การแก้ปัญหาทางด้านการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องอดทนนะครับหาความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็ทำให้มันเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามแผนแล้ววันหนึ่ง เราก็จะหลุดจากกับดักนี้พ่อแม่เราก็จะสบายนี่ต่างหากนะครับนี่คือการกตัญญูที่แท้จริง การกตัญญูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การให้เงินมากหรือเงินน้อยแต่อยู่ที่การ ทำให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคน พาพ่อแม่หลุดพ้นได้ ทุกวันนี้พ่อแม่มีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับเรื่อง การกตัญญูพ่อแม่เนี่ยก็หาฟังได้ในคลิปนั้นเนี่ยเคยได้พูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับเรื่องเนี้ย ไม่ว่าใครพูดไม่ว่าใครแตะก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายก็ ก็ลองหาข้อมูลดูนะครับแต่มันเป็นความจริงของสังคมไทย ที่ถกปัญหาแล้วก็ ทุกวันก็จะมีปัญหาทวีหนักขึ้นนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ ก็จบไปสำหรับทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดาต่อไปเราจะมาดูในทิศของมิตรสหายนะครับ มิตรสหายเพื่อนๆเรานะครับมันมีคำพูดหนึ่งก็คือเราจะ คือค่าเฉลี่ยของ5คนที่เราคบที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย จงหลีกเลี่ยงที่จะคบคนที่คุณไม่อยากจะเป็น จงเลือกคบคนที่จะฉุดดึงชีวิตของคุณให้สูงขึ้น ใช่ครับ ในเมื่อเราคือค่าเฉลี่ย ถ้าค่าเฉลี่ยเพื่อนรอบข้างเราดูแล้วไม่ได้นำพาชีวิตเราให้ดีขึ้นมีแต่แย่ลง เราก็จะเป็นตามนั้นครับเพราะนั้นจงเลือกคบคนนะครับ การเลือกคบเพื่อนที่สำคัญเลือกคบเพื่อนที่จะนำพาชีวิตเราให้ดีขึ้น ให้สูงขึ้นได้แล้วมันก็จะส่งผลไปถึงการเลือกคู่ครองการเลือกแฟนการเลือกสามีภรรยา นะครับเพราะว่าคู่ชีวิตจะต้องช่วยเหลือกันจะต้องเกื้อกูลกันจะต้อง นำพาชีวิตกันให้ไปอยู่ในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สิ่งแวดล้อมครับคนจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ทางสังคมกรรมพันธุ์ทางสังคมที่จะพูดถึงก็คือสิ่งแวดล้อมครับนั่นก็คือเพื่อนที่คบหนังสือที่อ่านโซเชียลที่เสพบรรยากาศชีวิตที่ใช้ กรรมพันธุ์ก็คือสิ่งแวดล้อมครับเพราะนั้น เพื่อน ไม่ใช่แค่เพื่อนที่เป็นตัวคนนะครับเพื่อนบางครั้งก็คือเพื่อนในโซเชียลเพื่อนคนที่เราไปติดตามสงสัยในชีวิตเขาเรียนรู้ชีวิตเขานี่ก็เป็นเพื่อนเราได้เพราะนั้น สิ่งต่างๆมีผลกับชีวิตเรามากนะครับเพื่อนที่คบหนังสือที่อ่านเพลงที่เราฟัง หนังที่เราดูโซเชียลที่เราเสพบรรยากาศการใช้ชีวิตที่เราใช้อยู่สิ่งเหล่านี้มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ไวมากนะครับถึงแม้คนคนนั้นเนี่ยมันจะไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยเราเลยก็ตามแต่การที่เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับสิ่งแวดล้อมนั้นจะผลักดันเราให้เราเป็นแบบนั้นสุดท้ายเราจะกลายเป็นค่าเฉลี่ย เราจะกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับเพราะนั้นสิ่งแวดล้อมที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า winning environment นะครับ สำคัญมากเลยนะครับแม้เราจะไม่มีเป้าหมายเลยก็ตาม แต่ถ้าเราอยู่ใน winning environment นะครับเราจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีเป้าหมายเพราะฉะนั้นนะครับจงเลือกสภาวะแวดล้อมเลือกเพื่อนที่เราคบ เลือกสื่อโซเชียลที่เราเสพเลือกหนังที่เราดูเลือกเพลงที่เราฟัง เลือกสถานที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ สิ่งเหล่านี้จะมีผลกับชีวิตเราเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในอดีตคือเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วปัจจุบันเรากำลังเป็นอยู่และในอนาคตเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเราจะจนเราก็จะเจ็บ ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องจน ถ้าเราไม่ทำอะไร จนแน่นอนจากที่เราได้พูดมาเพราะนั้นจงเลือกสภาวะแวดล้อมที่เราอยากจะเป็น เพื่อที่จะมีอนาคตที่เราอยากจะเป็น ไม่ใช่ถูกบังคับว่าให้ต้องไปจนอย่างที่ผมเคยได้กล่าวมาแล้วนะครับ นั่นก็คือทิศ ต่อไปจะเป็นทิศอีกสำคัญเบื้องหนึ่งคือทิศเบื้องล่าง ในที่นี้นะครับผมจะหมายถึงในวันหนึ่งที่เราเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เรามีครอบครัว ทิศเบื้องล่างของเราที่จะพูดถึงในครั้งนี้ก็คือ ลูกครับ แน่นอนครับพ่อแม่หลายคนเวลาตอนเป็นเด็กเติบโตมาก็ต้องมีสิ่งที่อยากเป็นมีอนาคตที่อยากจะเป็นพ่อแม่หลายคนอาจจะอยากเป็นหมอ อาจจะอยากเป็นทหารแต่เนื่องจากตัวเองไม่สามารถเป็นได้เมื่อมีลูก ก็อยากจะให้ลูกเป็นแบบนั้นก็ไปกดดันลูกส่งมอบความฝันของเราไปให้ลูกเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่พ่อแม่อย่างเราในวันที่เราโตขึ้นอย่าทำนะครับ อย่าส่งความคาดหวังในชีวิตที่เราไม่ได้ทำให้ลูกหลานเราทำแทน อะไรเราทำไม่ได้ในช่วงชีวิตเราก็ให้จบในชีวิตเรา ลูกเราหลานเรา เขาควรจะมีชีวิตของเขานะครับหน้าที่เราที่จะทำต่อเขาก็คือเลี้ยงดูให้ดี ให้เขาได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น นั่นเพราะนั่นคือชีวิตของเขานะครับ เราย้อนกลับมาถึงวงจรอุบาทที่พี่ได้พูดถึงไปครั้งที่แล้วนะครับ วงจรนี้เป็นปัญหาสังคม วงจรนี้มันมีจุดเริ่มมาจากแค่คนคนหนึ่ง ที่ไม่ได้พยายามให้มากพอไม่ได้พัฒนาตัวเองไม่ได้มีความพยายามที่มากพอที่ในชีวิตที่มันดีขึ้นได้ แล้ววันหนึ่งคนคนนี้ก็แต่งงานเจอ คนเหมือนกันก็จะเจอคนประเภทเดียวกันก็แต่งงานกันไปก็ใช้ชีวิตกันแบบแร้งแค้นขัดสน เมื่อมีลูกก็ต้องเลี้ยงลูกตามมีตามเกิดส่งลูกเรียนไปตามที่ตัวเองจะมีปัญญาส่งได้สุดท้าย ลูก ก็เป็นไปตามวัฏจักรที่ได้พูดมาแล้วนะครับเรา ต้อง แก้ที่จุดเริ่มต้นของปัญหาก็คือ ตรงนี้ครับ เราต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองนะครับ มีความพยายามเรียนรู้ที่ตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุขมีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเราเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นคนที่มีความพยายามแล้วเราก็จะดึงดูดคู่ชีวิตเราที่ส่งเสริมกันไปนะครับ แล้วเราก็จะทำงานเก็บเงินสร้างฐานะวางแผนกันเป็นอย่างดีเมื่อเรามีลูกเราก็ส่งเสียลูกให้เรียนตามสิ่งที่เขาอยากจะเป็น อย่างมีความสุข และในวันที่ลูกเราเรียนจบ ได้ทำงาน แล้วก็ได้กลับมาวันรับปริญญา เราซึ่งเป็นพ่อแม่ก็ปลื้มปิตินะครับลูกเราได้เรียนจบ เราก็แสดงความยินดีกันไปเรียบร้อยงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว พ่อหรือแม่ก็หามุมสงบๆนะครับ มาคุยกับลูก ในวันที่ลูกเรียนจบ มาคุยกับลูกว่าพ่อแม่ดีใจด้วยนะที่เราเรียนจบแล้วมีงานทำลูกเก่งมาก ลูกสุดยอดมากที่ลูกมาถึงวันนี้พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ที่เรื่องมาคุยในวันเนี้ย พ่อแม่อยากจะบอกว่า ไอ้เงินทองทั้งหมดที่พ่อส่งเสียลูกไปจนเรียนจบเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องรับผิดชอบ ลูกเลี้ยงลูกมาจนโตทุกวันนี้จนส่งเสียลูกเรียนจบเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ พ่อแม่ทำให้ลูกเกิดมา ก็ต้องเลี้ยงเขา ซึ่ง พ่อแม่จะไม่ต้องมาเสียเงินเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้เลยถ้าพ่อแม่ไม่ทำให้ลูกเกิดมา เพราะฉะนั้น มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงเราให้เรียนจบเพราะเขามีการศึกษาที่ดี มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ลูก ไม่ต้อง ใช้หนี้ ลูกไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นภาระลูกไม่ต้องมาส่งเงินให้พ่อแม่เป็นค่าเลี้ยงดูหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ลูกสบายใจได้ ลูกก็ยิ้มนะ และอีกอย่างหนึ่งยังไม่จบในวันที่พ่อแม่เกษียณแก่ตัวไป พ่อแม่ก็จะดูแลตัวเองได้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมาส่งเสียเลี้ยงดูอะไรไม่ต้องมาจ่ายค่านู่นค่านี่ให้ เพราะพ่อแม่ก็วางแผนชีวิตมาเป็นอย่างดีแล้วเพราะนั้น ไม่ต้องกังวล ลูกไม่ต้องกังวลนะ เราเนี่ย แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตเถอะ ต่างคนต่างไปรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเจ้าก็มีงานทำแล้ว มีเงินเดือนเป็นของตัวเองแล้วอีกหน่อยเจ้าก็ต้องมีครอบครัวเจ้าก็ต้องมาดูแลครอบครัวของลูกเราแยกย้ายกันตรงนี้นะ แยกย้ายกันไปรับผิดชอบชีวิตของตัวเองพ่อกับแม่ ก็จะมีชีวิตของครอบครัวตัวเองเราแยกย้ายกันไป ลูกได้ฟังอย่างเงี้ยลูกคงจะหูผึ่งลูกคงจะดีใจว่าว้าว เงินก็ไม่ต้องส่งเสียด้วยเงินเดือนเราก็รับเต็มแถมได้ไปใช้ชีวิตได้ไปอยู่เองได้มีแฟนได้มีอะไรโดยที่พ่อแม่ไม่ยุ่งเรื่องการเงินเนี่ย ลูกก็ขอบคุณพ่อแม่ด้วยน้ำตาเอ่อล้นไหล แล้วก็กำลังจะผละตัวจากไปบินจากไป พ่อแม่ก็คว้าลูกไว้ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตนะ แล้วมึงก็ไม่ต้องมาขออะไรกูด้วย หมายถึงว่า เงินทองอะไร ก็รับผิดชอบตัวเองนะ พ่อแม่จะไม่ช่วยแล้ว นี่ต่างหากครับคือสิ่งที่พ่อแม่ อย่างเราควรทำนี่คือการตัดวงจรนะครับวงจรอุบาทที่ส่งกันมาแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นปัญหาของสังคมไทย นะครับ มันไม่สำคัญนะครับว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นขนาดไหนครับ เราแก้ไขอะไรมันไม่ได้ แต่เราแก้ไขให้มันจบในรุ่นเราได้ เราจะเป็นรุ่นแรกที่มีฐานะดีแล้วก็ไม่ส่งต่อความยากจนให้กับลูกหลานเราต่อไปจบกันนะตรงนี้ นี่ต่างหากคือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ นี่คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของทิศทั้งหมด ที่ได้พูดถึงมานะครับ เรื่องต้องกังวลก็จะมีอีก3เรื่อง4เรื่องก็เราจะพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็หลักกาลามสูตรนะครับไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่พี่พูดมานะครับก็ให้พวกเรา ตึกนึกหาข้อมูลคิดได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อตามหลักกาลามสูตร10แม้แต่ ผู้พูดจะเป็นใครแม้แต่จะเขียนไว้ในตำราแม้แต่ที่เขาสืบต่อกันมา พี่เพิ่มไปอีกข้อหนึ่งในยุคนี้คือข้อที่11นะครับ อย่าเชื่อด้วยเหตุผลเพียงสักว่าผู้พูดเป็นกูรู Facebook YouTube TikTok ที่น่าเชื่อถือ นะครับ คิดดูคิดเอง ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดที่พี่พูดมานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ สวัสดีครับ